สารต่อน้องฟังลำพร้อมกันพี่น้องเข้าบัด เดชะบุญพระคุณล้นสวัสดีทุกคนเข้ามาล้อมย่อมือใส่ เวลาแห่งบ่ลืมลายทั้งหัวใจลึกซึ้งบุญคุณเจ้าเปรียมพระคุณ ตั้งแต่ปีเริ่มต้น อีใส่ซื้อน้ำวิว จันเป็นเฮาหากบ่ลืมหัวหน้าลบซอยสนาบสนุนไว้ กำลังใจยังเหนียวแน่นไปทางไหนก็โออุ่น คือจังบุญพ่อแม่อุ้มสู้ไว้บ่ดุนลง บ่ตะนงหัวตาง ว่าโตเดียนเจ้าของดังยังอาศัยความหักจากมิตรแฟนใส่แดนคำ อุปถัมภ์บ่ไม่บางมีการงานให้เอินใส่ เสียงวิหกบ่ลืมลาย ตั้งใจฟัง บ่แม่นทา ปีที่ห้า ให้มวนเธอ โอ้ย เป็นฟัง เอ้ย
พนมมือก่อนสิเว้าดำเนินเรื่องบทแสดง ขอสิ่งแจ้งแถลงนามเสียผู้อิทธิพลหล่น เสียกับคนคนโก้คนดังรูปหล่อ เรื่องความรวยหาก็ไม่ไผ่ทอคนจะเกิดมาเสียเมียเป็นรอยบนแต่งงานการค้าขายประเวณีหรือว่าค้าขายดีเป็นอาชีพที่มันคงดีมาก ชีวิตพี่น้องชาวขอนแก่น ไอ้จะไม่ชีวิตดีต้องบอกเสียกับคนคนนี้มาเลย หัวน้ำคนหัวหาทอง หัวน้ำคนขุยดี
มันจะได้เกินไป เสียครับ ผมมันยอมรับแท้ เรื่องความชั่วเสียกับพ้นมาเราไป แต่พระท่านได้บอกถึงเรื่องมักเสื้อของนักเก่าผมได้ยอมรับอีหลีได้จำเสียว่าเบิร์ดจังหวัดขอนแก่นที่วันนี้ผู้ใดสัวแล้วและยังไงนับ
ว่าแม่มึงตี ว่าเรื่องดีๆของกู
เบิ จังหวัดขอนแก่นเนี่ย บ่มีผู้ใดดีต่อเสี่ยกำพล
เอ๊ะแท็กซี่นะแม่หยองคน
จะได้ครับ
เออ จะได้อยู่มึงจะมาปากหมาอยู่นี่เด้อบอกไกเด้อ เสี่ยกำพลลูกพี่เขานี่เพิ่นมาเป็นคนสัวเว้ยบอกคนไปเสี่ยกำพลอ่ะเพิ่นเป็นคนดีเสี่ยผู้มีอิทธิพล มึงเบิ่งหน้าตามึงเบิ่งรูปร่าง มึงเบิ่งออร่าแล้วก็มึงเบิ่งหน้าลูกพี่เขาเด้อ เป็นจะได้เป็นจะได้บอกให้พี่น้องฟังชัดๆดู
ยาวๆนะครับหน้ากระไร คนยอมมาหนาเงาเลยเดี๋ยวย่ำเบามันตกสังเกตอยู่
เงาแม่มึงอยู่กับตาดอกเครื่องมึงหรอตัว กูจะเตะจากบาทซะดิ
จ้าอยากยองคนกันยองมาเป็นมึงเบิ่งคนนี้มึงเบิ่งหน้าลูกพี่เขาดู รอเหลากระปานนั่นลูกพี่คนนี้ดีที่สุดในขอนแก่นเหรอเว้ย
สุดยอด รอแล้วก็แล้วมีเสน่ห์มันใจสาว
เห็นบอกหมอดีบ่ดีดิ
เห็นนี่ต้องหลงไหลลูกพี่ทั้งที่เลย ผมนี่อิจฉาลูกพี่เป็นที่สุดเลยครับ
เสียกับพ้นยิ้มไปเปื่อยหัวเราะแบบพอใจ สมกับกูดูแลสูย่อคุณจะกูปื้มพวกมึงก็กันย่องลูกพี่แบบนี้มันก็ยิ้วใจกูขึ้นมาได้หลายเติบแล้วมาเฮ้ย
หิวใจ มันจะบ่หิ้วใจได้จังไดล่ะครับเสีย เสียผู้จบผู้งามผู้โกปานนี้ไผเห็นก็ต้องหลงไหลเสียมันก็เป็นธรรมดา แต่ว่าเสียครับอย่าว่าจังสี่จังสันเถอะเนาะเสียเนาะสู้ผมนี่สิขอเงินเสียไปฟาดกะลีในอำเภอเมืองขอนแก่นนะบ่นะเสียเนาะ
หลายเถอะดิ
ได้บ่เนาะเสีย
หลังพ่อขอพอดีหลายเฮ
เกาหลีเขาก็บอกออกเนี่ยดอกฝนตก ไป ซุปห้านี่กูพาไปคู่มือว่าเปิดว่าเบี้ยติเลยไหม เอาละบอนั่นคือว่าเขามูเขาพวกไทยบ้านบักอ้วน อ้วน บักอ้วน
บักอ้วนพอมึงตี
โอ้ย
กูเนี่ยพอสูได้วันเซลสูได้
มันเฮ
สิเว่าสิจ่ายเกรงใจว่างอกเลยไหมหมานี่
ในเรื่องในรอบเลยเป็นเซี่ยวกันยามากูคอนข้อจะมาตัวเซี่ยว
ตีเพื่อน
หมอ
บักไหนนั่นเขียนบทน่ะ
กูในละเขียน
โพดโพดตัวเขียนกว่าครับตัวโกงมันหาพี่น้องนาวิธีสร้างเทียนบาทดึงขวดมาด่าว่าแตกเขายัง
โอ้ย หน้าควรบอกโม่ตกบทยังยังตายอยู่เนาะ
ย่ำมีพระเป็นสีไก่ชามได้ทอง
มาหมอกระเป๋าอยู่ขอนแก่นเขาเยอะจะตายไป
เอาเอาลูกพี่
ฮะ
ทุนทุนทุนมาพูดแล้วเจ๊ส้มหลายมา
เอาเจ๊ชมฉายตัวนั้นแหม ชมฉาย เอ้ยอีหาขาไหลเป็นตายเนาะสู
เตะปากคนผิดบ่จ้า
มาลูกพี่ยับมา
เสียกันพ้นฟังฉันมาไม่เล่าใหญ่ผู้ใจหาย
สวัสดีครับเกาหลีเทา
บอกไว้ตรงนั้น ภาษางานธุรกิจจังสิมีรายได้
ครับผม
เป็นเจ้าไดคานายนาเงินสี่เท่า เจ้าต้องจ่าย
มาถามของเงินจะบอกไงเด้อ
การซื้อขายกระโชดจวงจวงความคือแล้วเฝ้าเฮ็ดเอา
เบตาเบตาสักกูเด้อ
ฉันตำแหน่งแม่เล่า
คุณเขาแต่แขวเอวก็ดีอยู่ดอก
จริงๆเลยพี่ มาหลักสวยบรรณาการ
ครับเจ
ยิ้มวันมาแล้วแบมือจ่ายมาเดียวนี้
ว่าเรื่องเงินเรื่องคำเสียก็พ้นกันในใจเรื่องเจแต่ว่าข้าวนี่จะจะบอกเสียเรื่องอย่างกันละครับเจ
คือว่าจะสิดอกเสียกับพ่อหนา
โอ้ยสะอุสะอุยปานเป็นนักเอกหน่อยน้องฮามเอ้ย
ตอนนี้นะเจ๊โฉมชายนะไอ้จงอาบนาเด็กมาจาก เชียงใหม่ไปด้วยก็เสีย สนใจปะคะ
เจอ ขันจะมาจังสันมันก็หิวใจเสียเธอรีบพาเราไปอยากจะเห็นจนตาตั้ง
แต่แล้วก็เสีย
แต่ว่าวันนี้เสียกับผลคนจะได้ไปผู้เดียวเท่านั้นละ
เอา
เพราะว่าใส่การใส่งานลูกน้องมันเมียมันหลามันมือแล้วสงสัยมันคงไปน้ำเสียดอกแมนมาสู
ไป
ไป ไปอย่าง
ไป
ไปสิ
มา
อ้าว เจครับ
อาเซีย
ไปน้ำกันเมื่อนี้ละครับ
พอดีเลย เด็กๆจะได้ทำงานเสร็จที่
ครับผม
ไปมาแพ้ผมไปโดนลูกพี
ไปรวดมา
ของมันขึ้นไปแห้งเลยเนี่ย
เออ
เยสวาของคืนแต่แข็งจะเพียว่าสูงนั่นน่ะ
เตะแค่นายเนี่ยได้ละ
เนี่ยดีจะตีห้าง
แ
เอาไปแม่จันพอจีป้าไปฉีกกะลีไม่ขวัญกัน
เอ้ย
แรงกายเป็นสะพัดบางคนบนเสียงเดี๋ยวเนี่ย
ตีเฮาเฮาเรื่องความกระไดเขายังพ่นเสียงมุตุลงอยู่
แมนอยู่
จังไรกับบ่ได้ยิน ใส่ซาเบาเต้นไปนะ
แม็กได้แม็ก อย่าไปกันเขาเด้อแม็ก ตอนเสียที่คนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่ จะได้ร่วมแรงแข่งขันเงินทองลงตันสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากจนแต่ถามพี่ไม่ทันที่รักยาจะทนจนตั้งใจจนจนแต่ก็ต้องสู้เพื่องานคอยเป็นผู้ร้องจะเป็นผู้ฟ้อนได้พี่ สุดความบางและผู้สมความบางไอ้บอกคำเหนือจับมือแต่กันนั้นหัวใจก็คือใจรักสิ่งนั้นไม่พักเสียงใจนั้นที่เดือดินปกป้องบ้านสายน้องไปบ้านกับบ้านไม่หายนั้นเขาเอาสู้ฟังเมื่อครั้งลงพระดามเดินตามทางทาราติดตามนางสีได้ลงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามพระเกียรติที่เก่าคานรักแท้ใจทนทานจนพบความจะสมใจแต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่พระดามพักทางไปใต้ต้นไม้ตรงนั้นเลยสีดาสุดที่รักนว ตัดกระดิ่งเฉยราตรีจะล่วงเลยเห็นฟ้าสางสว่างมารับอาจึงลูกผมเห็นนางตรงยิ่งสงสารเห็นภาพนอนนั้นนานจับอกนางช่างเกรงใจจึงแผนสอนยิ่งขึ้นฟ้าบนเมฆามีเมฆไหลเป็นฝนตกลงทันใดตกมาใบมะขามจู แต่ก็บุญใบมะขามเจ้าใหญ่เหลือใบหน่อยเดียวนี้ต่อมาเสือมาลายสีบานีนางเสือมาหนองนองจะบานีตาก็จะบันลงลำแกสีหน้าหน่อยลำตาจอยเล่นฟ้าสนุกปีเสมือฝากตุ่มพ่อได้อุ่นใจนอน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 เอ้ยอย่าได้ลาบอนอย่าอ่อนอ่อนอย่างวันไม่มีปัญหาสู้เถิดน้องพระคุณนั้นสร้างเรามาผู้บุญนำพาจากหน้าจึงได้ห่างกัน สาวลำเรานี่ได้หญิงบัวแต่คอยให้เจ้าน้ำโดนคำมาสอนก็กระไดบุญได้หัวไปหักจะได้จังไม่แพ้จะไรต้นสมัยรักษาสนองยังมองหัวใจหากมีอาย ขอบคุณพี่เหมียวพี่เบสนะครับ
นะ เจ้าว่าสิโอ้ยน้อง
ขอบคุณน้องสาวน้องเหมียวเลย
เบียดกับเหนียวคือเป็นจังซี่วะ มาได้ผสมรุ่นก็คือเป็นจังซี่ โอ้
สารต่อ
ยเนาะ
สารต่อความบนความสื่อ
ว่าจังไหนเนี่ย
กับดาวได้คือศิลปินบุญยิ่งดวงพยอม
เอาขอบคุณนะ
หรือว่า
น้องเบสกับน้องเหมียว เด้าอีกแล้วสิเบส
นางเอกสาวหัวหน้ากลุ่มลิงบุญยิ่งดวงพยอม
น้องโอนะก็สูงดีใจไอ้บ้านน้องไปบ่ไกลกันจากบ้านน้องหอยเอ้า งานแข่งเรือบนน้องหอยงานแข่งเรือบนน้องหอยนักเชียร์อยู่บนบะคอยที่ว่าอย่าให้ลูกตา เรือลำชีนวลลายนั่งมองพี่บายทุกทุกลำเล่นมา มองลำเดียวสะดุดตา
โอ้ยน้องพวกข่าวอะไร
มองลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องมากล้าไปตั้งท่าตายเลยโอ้ย เป็นกำลังใจอาเพชร ก็ให้ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเงินหากใจแพ้เป็นลมแย่เสียเกินอยากสงสารยังไงก็มองกันเถินอยากสงสารยังไงก็มองกันเถินดูกันเนินดูนานๆคอยวาวโอ้ กัน เอาทางนั้นไปยังไงทางนั้นอ่ะ เบสกับเหนียวไปยังไง
สู้เขาพี่
โอ้ ย
นางเอกเก่านางเอกเก่าเขาบอกกัน
มือจะเลี้ยวนอกกลาง นอกกลางมันเก่งหลายอยากให้เมื่อยสื่อมาเตือนบักหวังบักหัวป่าป่าปากใจใจจนเศร้าปอดไปลูกพี่บ้าอย่าแม่เด้อ อย่าแม่เด้อลูกพี่บ้าอย่าแม่เด้อ ไอ้อย่าเพ้อน้ำเรือจะเข้าเคียงคานไอ้อย่าเพ้อน้ำเรือจะเข้าเคียงคาน แรงได้ฝันถึงคนของเราทงใจ เฮ้ย ลาลา พ่อแม่คุณเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเนาะพี่นานามารับน้ำปูเลยว่าหลังมาอีกแล้ว
พ่อกันใจตัดปั้นกันแก้วกันใจตัดปั้นกันแก้วใจกันเอาไหลนี้ฟังนี่ก็เตือนได้ พ่อพายเดินกันใครคนเดือเป็นเรื่องของพี่ที่ศักดิ์ศรีเป็นเรื่องคนอื่นนักได้สักเรือเรื่องดีกว่า แห่งเดียวละ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยละนะ โอ้ยนอนให้ปฐมเนาะ
ขอบคุณทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะครับ
เรียกแล้วเดี๋ยวเหนียวเหนียว หลังเวทีนะ เรียบร้อยห้าสิบ
เอามาทำการแสดงต้าชินราช ได้แฟนเขาแล้วหมดแล้วที่หักเขาจะหวยเพราะคนคู่ควรเจ้ารีบทิ้งใจอายหากว่าไม่ลืมน้องเขายังเต็มหนอใจไรวาสนาหักเจ้าเท่าฟ้ายังพายวันที่จะเดินจากไปว่าใจอายทรมาน สอนเขานั้นยังหักยังแพงใจอายยังเตือนโทรหาสู่มือมียังบอกสู่ฟังตกตกปากก็ค่อยส่งแรงใจเธอเป็นแต่พี่ก็ค่อยเป็นเพื่อนจากพี่เดือนจนมาถึงวันท้ายมาถึงเกียงแฟนตายมาเด้อบอกกับพี่มาจำกันแต่ที่เสนออายหักเขา หักได้ลงคนใจร้ายพ่อผู้ไม่ไปอายเจ้าความเศร้า เห็นอีเหลกลางทางหามีแฟนเก่าคงอยู่ในแก่ผู้สาวให้เขาเรียกเธอว่า แฟน เมือของแขนถึงเก็บและจังก็โทษโจโดบุญทั่วพุทธหน่อยก็บ่ได้ห่วงทางเป็นคนมักไอ้จะคอยทำใจเรื่องใส่จะคอยยินดีด้วยไปได้สวยไปเรื่องสุขกับคนหักตัวอย่างตัวนี้ให้อายคืออายอย่าเกิดน้ำขอจดจำแต่สิ่งดีดีเอาวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้ใจเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายทุกความเสียใจอายขอก็เป็นภาระ สายตาอายยังของเจ้าในใจอายก็ยังมีเจ้าเงาเงาคือทอดประตูมันคือทอดประตูมันคือทอดประตูคนไอเคยหกมาเป็นแฟนใจดีเดี๋ยวนี้ผู้ไม่คงยังเป็นห่วงเจ้าบ่มีมันจ้างบ่มีอย่างมาลบเรื่องเจ้าใดผู้สาวในใจยังเป็นโสดผู้สาวในใจยังเป็นเลยนอนเด้อ ประจำตัวครับผมพระเอกส่งเสียงตั้งใจใกล้กระดกคน หัวใจโยก ฮาลังมือคือเบาๆฮาลังมือคือเบา ใจกระดกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ พัดสวดฟังเสียงดังๆแน่แล้ว แค่สายตามองข้าดอกมาโตดวงตาจะไม่มองมาเจ้าจะคิดได้ในใจไอ้หูอยู่ดอกว่าบุญบ่ซ้ำไว้ไอ้ห้ามหัวใจก็บ่จะทำสายตาต้องหอดป่าป่าคนมาสราต้อยตำกันหาก งามให้ยังจักบาทก่อนนะให้คนเล่ๆคือไอเห็นจำตาบ่มีกำลังวังชาเฮ็ดงานแล้วเงิน นุ่นโดนสายตาพอพอนั่นยังจองก็ยังจะพอตาเบิ่ง รู้โดนสายตาเจ้าของยำได้จองต้องเลยเห็นต้องตำมือ เบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกได้ สำนีกะเมือกันบ่นอคนและสายตามองข้าดอกประตูหลอกว่าแต่ความโสภาไม่เป็นยาแก้จนเพราะความสวยเจ้าเก็บเราจะแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา ไหนใครยังไม่เมาส่งเสียงดังๆหน่อย เป็นหยังจังบ่นั้นกินแท้ ว่ากินไหนมันเมาหัดเปียก เรื่องเวทีมันเมา รู้ตัวสายตาพอพอนั่งยังก็ก็ยังจะพอตาเพิ่นรู้ตนสายตาเจ้าของยามได้จองฟังเลยเห็นดวงจำมือ เบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกได้ สำนีกะเมินกันบ่ดอคนแต่สายตามองข้าดอกประตูลองลาแต่ความโสภาไม่เป็นยาแก้จนเพราะความสวยเจ้าแก้มเรายำแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตาบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา ขอบคุณครับ
ส่งมอบความภูมิกับพระเอกหนุ่ม ลูกครึ่งไนจีเรียจอมกะล็อก ไซมอนปกรณ์
อ่ะขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว ฟังที่สาวหมอลำคนงามงามมือนั้นมือที่เฮาพบกันอยู่หน้าหันหมอลำคนผู้งามคือน้องที่ไผมาจองแล้วบ่ลาอยากให้วาสนาไอ้มันบ่สมความงามอยากจะบุญพลาไอ้บ่ส่งให้คนได้ช้ำอยากผู้สาวหมอลำ คนงามงามบ่สน ใจ เอาลงฟังแล้วเด้อไอ้ลงฮักเจ้าอานอนกอดความเหงาหัวใจมันก็บอกมีภัยจนไอ้มาพบเจอผู้สาวหมอลำคนไทยตึงสวยตึงเก่าตึงใหญ่ ไอ้พ่ออยากไปเป็นดี มา ไอ้ผู้น้อสาวหมอลำเพิ่นจังน้องหามีไผจองแล้วไปแก่ใหญ่ๆกระแมนจังเจ้าเอาขาใหญ่ๆกระแมนจังเจ้าฟังเสียงว่ากระแมนจังลาวาสนากระแมนจังไอที่ได้สอนบ่นอสาวหมอลำเออ แต่ก็ได้มาเห็นดีแต่เดี๋ยวนี้ไอ้คิดอยากนอนหัวใจมาเสียหลักลงหักสาวหมอลำฟังเสียงมันว่าน้ำเมืองไอ้มันว่าเจอคนงามก็ได้แต่ก้อยติดตาม อยู่ด้านหน้าเว ไป ไอ้อุดรสาวหมอลำเฮ็ดจังเจ้าว่ามีแฟนก็แล้วไปซะมีไผก็แล้วเป็นละบอกกันสิ่งขอเป็นแฟนน้องลามาน้องลา น้องลาน้องลาเฮ้น้องลาน้องลาน้องลาทั้งเจ้าสิว่าจังใจ คนงามเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก แม่เหมียวเอมออนพรปฐมด้วยนะครับขอบคุณถ้ามาระเบียบวัฒนศิลป์ด้วยนะครับขอบคุณทีมงานระเบียบวัฒนศิลป์นะเออเฮ้ ขอเสียง คนยังบ่ทันเมาแน่จ้า เฮ้ เฮ้ เอาลงมากแล้วเด้อไอ้ลงฮักเจ้าอานอนปอนความเอาหัวใจมันก็บ่มีไผจนไอ้ได้มาพบเจอผู้สาวหมอลำคนไทยทั้งสวยทั้งงามทั้งใหญ่ ไอ้พ่ออยากไป เฮ้ย โอ้น้องสาวหมอลำเฮ้ยตั้งน้องหามีไผน้องลาไปแบบง่ายๆกระแมนตั้งเจ้าเอาขาง่ายๆกระแมนตั้งเจ้าฟังแต่ว่าเปิดแม่นจังว่าบาสนากระแมนตั้งไอ้ที่ได้สอนบ่นอนสาวหมอลำเออ แม่นบ่แม่นมาเอ๋ที่จะเดาที่ไอริบอยากนอนหัวใจมาเสียหลักลงหักสาวหมอลำฟังเสียงหวานหวานน้ำเพิ่มไอ้มันบ่เหลือหัวยาอะไรแต่คอยลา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 อยู่ได้ไอ้ โอ้น้องสาวหมอลำเฮ้ตั้งเจ้าว่ามีไฟตลอดไปเสียมีไฟกันนั่นละบ่คันสิขอเป็นแฟนน้องลามาน้องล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 าตั้งเจ้าสิว่าจังใจ คนงามเออ
ผู้บ่าวเกินใหม่เก็บสาวบ่ลำเป็นเลิกเรียนแลนเล่นเป็นหมู่เด็กน้อยหมู่รุ่นเดียวกันกับไอ้มันมีหน่อยเป็นเที่ยวกับเด็กน้อยปสามปสี่โรงเรียนบอกเคยขาดงานก็ต้องไปทัวมัวคอยทัวมัวแม่นี่พอหน้าควยหน้าคนมัวเออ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  หัวใจเกินมสองโรงเรียนและสาวลายอยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนตาไหวเหี่ยวแต่บอนไหวนอนตื่นสายบอกมาก็อยากอายไหวใจแพ้เพิ่นจังแม่นเพิ่นสั่ง คือบ่ละโตนคอยแน่ ยังมีผู้สาวคือกันเวลามากันน้องลาอย่าหัวตาคำเกิน เจ้าเหี่ยวแล้วครับเจ้าเหี่ยวใจพอแล้วครับ เจ้าใจแล้วครับเจ้าใจแม่เพิ่นแล้วครับเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอ
เป็นผู้เบาเกินไปเก็บเท้าพอท่านเป็นเลิกเรียนแลนเล่นเป็นหมูเล่นหน่อยหมูรุ่นเดียวกันกับไอ้มันมีหน่อยไปเที่ยวกับเองก่อนก่อสร้างบ่อที่โรงเรียนบ่เคยเข้างานแต่ก็ไปทัวพัวคอยปวดหัวเมื่อนี้มาหน้าป่วยหน้าคนหัวเด้อเออเออเออ หัวใจขึ้นมสองโรงเรียนก็เศร้าลายอยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนตายเหี่ยวและบอนบายนอนตื่นสายบอกมาก็อยากอายว่าไอ้ใจแก้วเงินจำเป็นคนสั่ง คือพอละโดนคอยเด อยากมีผู้สาวคือกันเวลามาหากันลงลาอย่างหัวตากับเพิ่น เจ้าเยอะเหรอครับ เจ้าเยอะได้บ่เหรอครับ เจ้าใจเหรอครับ เจ้าใจแม่เพื่อนเหรอครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ อยากมีผู้สาวคือกันเวลามาหากันลงลาอย่าหัวตากับเพิ่น เจ้าเยอะเหรอครับ เจ้าเยอะได้บ่เหรอครับ เจ้าใจเหรอครับ เจ้าใจแม่เพื่อนเหรอครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอ มาเป็นแฟนกับไอ้บอ
ขอบคุณพี่ภาวินวงศกรและเกียรติ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะครับ